แชร์เทคนิคที่ผมใช้ all in จากเงินเกือบ สองพัน ให้กลายเป็นหลักหมื่น ด้วย indicator สาม ตัว และการเทรดเพียง สาม วิ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับกลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะ Master G ครับคนที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการเทรด Binary Option ได้อย่างมีความสุขครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ Binary Option มาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปฝึกฝนและทำกำไรตามเทคนิคของผม และแนวคิดที่ผมแชร์ให้ได้แบบง่ายๆครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ติดตามข่าวสารกันได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้แล้วที่ใต้คลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดสมัครใช้งานได้ฟรีนะครับโดยจะมีเงิน demo ให้เพื่อนๆเล่น หมื่น เหรียญนะครับสามารถเติมได้เรื่อยๆ และที่สำคัญเลยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนรู้เทคนิคการเทรดเพิ่มเติมผมจะขึ้น คิว อาร์ Code กลุ่มของผมนะฮะที่เราเนี่ยเทรดทำกำไรกันโดยจะมีโค้ชสอนฟรีอยู่ต่างๆ มากมายนะครับก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษากันก่อนได้นะครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าถ้าแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ก็บอกเขาไปว่า Master G หรือว่า เอ็ม จี ก็ได้นะครับโอเค ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์จุดเข้าออเดอร์ที่ผมได้ทำการ all in นะครับจากเงินประมาณเกือบ สองพัน บาทนะให้เป็นจำนวนเงินประมาณ หมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็ได้มีการเทรดต่อมาด้วยเทคนิคนี้นะครับผมบวกมาอีกออเดอร์ละ สามพัน กว่าบาทนะครับด้วยใช้เทคนิคเดียวกันนี้เลยนะครับประวัตินี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลังจากที่ผมได้มีการเสียไป แปดพัน เนาะก็ได้มีการ test กับออเดอร์นี้มานะครับแล้วก็เล่น all in มาทั้งหมด สาม ออเดอร์ครับแล้วก็เทรดแบบธรรมดามาอีก สาม ออเดอร์ครับผมจะมาแชร์บอกทั้งหมดเลยนะครับว่าเหตุผลอะไรที่ผมเข้าออเดอร์นี้นะครับแล้วก็วิธีการคิดนะครับก่อนที่ผมจะเลือกเข้าออเดอร์นี้มีอะไรที่สำคัญผมใช้เทคนิคอะไรในการทำกำไรขอคนละหนึ่งไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนเลยและเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยครับอย่างแรกเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่แพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับซึ่งออเดอร์ทั้งหมดที่จะเอามาเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยเกิดขึ้นในห้องไลฟ์ของเทคนิคลับนะครับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเทคนิคลับของผมเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ก่อนได้เลยนะครับแล้วก็ทักมาหาแอดมินนะเดี๋ยวแอดมินเนี่ยก็จะดูแลเพื่อนเป็นอย่างดีนะครับโดยที่เพื่อนๆเนี่ยหากใครที่อยู่ในห้องเทคนิคลับนะครับก็จะได้รับไม่ว่าจะเป็นสคริปต์เทรดต่างๆมากมาย หรือจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มก็ได้นะครับเผื่อใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนอยากจะสอบถามผมก็สามารถทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับที่สำคัญใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วเพื่อนๆสามารถเปิดบัญชีเทรดได้เลยนะครับโดยที่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ของผมเนี่ยก็จะมีเงิน demo ให้เพื่อนเล่นนะครับ หมื่น เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆนะตรงนี้ก็เอาไปทดลองเทรดกันก่อนได้ครับเทคนิคนี้เนี่ยผมเนี่ยยังไม่ได้ตั้งชื่อให้กับมันนะครับแต่เราใช้ indicator ถึง สาม ตัวในการทำกำไรนะครับซึ่งถ้าใครมีชื่อเท่ๆเนี่ยอยากจะมาตั้งชื่อให้กับผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับมาตั้งค่า indicator พร้อมๆกันก่อนนะครับอย่างแรกให้ทุกคนลงไปที่มุมซ้ายล่างนะครับกดไปที่คำว่าตัวชี้วัดครับกดไปที่คำว่า moving average นะครับไปที่คำว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะแล้วหลังจากนั้นครับทุกคนเปลี่ยนระยะเวลาครับจาก สิบสี่ ให้เป็น ยี่สิบ สิบห้า ครับเปลี่ยนประเภทของกราฟจาก เอส เอ็ม เอ ให้เป็น อี เอ็ม เอ แล้วก็เปลี่ยนสีให้มันตรงนี้ผมใช้เป็นสีเหลืองแล้วก็เพิ่มความหนาให้เส้นเล็กน้อยครับหลังจากนั้นกดเลือกใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ครับที่เราจะมาคอยแบ่งเทรนนะครับว่ากราฟเนี่ยจะวิ่งไปในทิศทางเทรนไหนๆเนาะเรายังไม่สามารถดูเทรนได้ชัดเจนนะครับให้ทุกคนไปที่ตัวชี้วัดอีกครั้งครับไปที่หมวดหมู่ยอดนิยมนะเลื่อนลงมาล่างสุดครับกดไปที่คำว่า Parabolic S A R นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวพระเอกของเราอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะมาคอยบ่งบอกเทรนนะครับตรงขั้นตอนนี้ให้เราเปลี่ยนจาก ศูนย์จุดศูนย์สอง ให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเปลี่ยนสีให้มันเล็กน้อยผมใช้เป็นสีขาวนะกดเลือกใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกเทรนอีกหนึ่งจุดนะครับที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับก็ให้ทุกคนไปที่ตัวชี้วัดนะครับไปที่ค้นหาเลยครับพิมพ์ไปว่า Elder นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเดียวกันกับที่เราใช้สคริปต์เถื่อนนะฮะตัวนี้ก็สวยๆเหมือนกันนะครับสำหรับ Elder นะกดจิ้มเข้ามานะครับผมก็จะใช้เป็นค่ามาตรฐานเลยนะครับนั่นก็คือ สิบสอง ยี่สิบหก เก้า แล้วก็ สิบสาม นะครับตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรเลยเนาะกดเลือกใช้ได้เลยครับโดยวิธีการทำกำไรของเรานะครับเราจะต้องรอการ confirm ถึง สาม อย่างนะครับสำหรับการเทรดแบบนี้นะนั่นก็คืออย่างแรกครับเราจะต้องรอให้ทิศทางโดยรวมของกราฟเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะครับในฐานะการโฟกัส buy นะผมจะรอให้มีแท่งเทียนนะครับอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้านะครับ Parabolic S A R อยู่ด้านล่างและ Elder เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัส buy อย่างเดียวครับในฐานะการกดลงก็เช่นเดียวกันครับเราจะรอให้มี Parabolic S A R อยู่ด้านบนนะครับแท่งเทียนอยู่ด้านล่างใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วก็มี Elder เป็นสีแดงครับเราจะมาโฟกัส sell กันนะครับแบบนี้นะโดยที่แต่เดิมแล้วเทคนิคนี้เนี่ยสามารถเล่นแบบทบเงินได้สามไม้นะครับแต่ผมได้มีการปรับแก้ไขให้มันเป็นการเล่นทบเงินไม้เดียวดังนั้นแล้วในการเข้าออเดอร์ในฝั่ง buy นะครับเราจะไม่เข้าออเดอร์ในตอนแท่งเทียนที่เป็นสีเขียวนะแต่เราจะไปเข้าออเดอร์ในตอนแท่งเทียนที่มันเป็นสีแดงครับและหลังจากนั้นเราก็จะไปเข้าออเดอร์ในแท่งถัดไปนะฮะเพื่อเป็นการทิ้งไม้ที่หนึ่งเนี่ยเพราะว่าไม้หนึ่งเนี่ยมันจะคาดการณ์ว่าราคาจะปิดเป็นสีเขียวใช่ไหมแต่เราไปเข้าในตอนที่แท่งเทียนปิดเป็นสีแดงดังนั้นแล้วไม้หนึ่งเนี่ยเราทิ้งไปและถ้ากราฟไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์เราสามารถเล่นแบบทบไม้ได้หนึ่งไม้นะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขเนาะเช่นกันกับในฐานะการกด sell นะครับเราจะไปโฟกัสตอนที่แท่งเทียนเป็นสีเขียวเท่านั้นและหลังจากนั้นเราก็จะไปเข้าออเดอร์ในแท่งถัดไปนะครับส่วนถ้าเกิดกราฟไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ก็ทบออเดอร์หนึ่งไม้เหมือนเดิมโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมต้องบอกเอาไว้ก่อนว่ามันจะมีความแม่นยำเพิ่มมากยิ่งขึ้นหากเพื่อนๆเนี่ยมองกราฟแล้วว่าทิศทางโดยรวมของกราฟเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นแล้วคุณเปิด buy อย่างเดียวก็จะมีโอกาสทำกำไรในฝั่งขา buy ได้ดีกว่าในฝั่งขา sell นะครับหรือในตอนที่กราฟเนี่ยวิ่งไปในทิศทางของ sideway กรอบใหญ่นะครับนั่นก็คือการที่กราฟเนี่ยมีท่าทีที่จะวิ่งมีระยะนะครับก่อนที่มันจะกลับตัวนะครับไม่ใช่ที่มันจะมาวิ่งติดติดเส้นแบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่ทำให้เราแพ้ได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างแรกครับดูกราฟก่อนนะครับว่ากราฟเนี่ยเป็นกราฟ sideway ในกรอบใหญ่หรือเปล่านะครับหรือมันมีช่วงจังหวะให้กราฟเนี่ยสามารถวิ่งลงมาข้ามเส้นไปมาได้หรือเปล่านะครับที่สำคัญนะครับในตอนที่ Elder เนี่ยเป็นสีเทาเนี่ยห้ามเข้าออเดอร์ในทุกๆกรณีนะครับเพราะมันมีโอกาสที่คุณจะแพ้ให้กับตลาดได้นั่นเองนะครับและเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นอธิบายออเดอร์แรกกันเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงครับข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยเทรดในโบรกไหน ผมไม่รู้แหละ แต่คุณนะครับโดนลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือใครนะครับที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นเทรดด้วยความมั่นใจกับแพลตฟอร์มที่ทันสมัยและปลอดภัยที่สุด พร้อมเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อมุ่งหน้าสู่การลงทุนที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างมั่นใจ Master G มีข่าวดีมาบอก หากเพื่อนๆสมัครบัญชีเทรดผ่านลิงก์ของผมนะครับและเข้าไปอยู่ในห้องเทคนิคลับ จะมีแอดมินคอยดูแลให้ ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย บอกแอดมินว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ เอ็ม จี แล้วเขาเนี่ยก็จะพาเพื่อนเข้าไปอยู่ในห้องของผมนะครับแล้วเจอกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์ที่ หนึ่ง กันครับณจุดนี้ครับทุกคนเห็นแล้วนะครับว่าราคาของกราฟเนี่ยได้มีการเพิ่งเปลี่ยนเทรนด์นะครับจาก parabolic S A R ที่อยู่ด้านล่าง สอง จุดตรงนี้นะ และแท่งเทียนตรงนี้ครับกำลังจะปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับพร้อมกับ Elder ครับที่ปิดเป็นสีเขียวชัดเจนนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอา Elder ไว้ข้างจอนั้นเพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับผมมีเงินอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทครับในออเดอร์นี้ผมก็จะใส่ all in ไปเลยครับและเดี๋ยวทุกคนมารอดูกันครับว่ากราฟเนี่ยจะเป็นไปตามเทคนิคที่เราคาดการณ์หรือเปล่า ซึ่งจริงๆเนี่ยผมบอกก่อนนะครับเวลาเข้าออเดอร์ในการเทรดเนี่ยอยากจะให้แท่งเทียนนะครับถ้าจะเปิด buy ก็ควรจะปิดอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะเพื่อที่มันจะได้เป็นการ confirm ในฝั่ง buy ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับออเดอร์นี้เป็นไงโอเค และเรียบร้อยครับออเดอร์นี้บวกมาก่อนครับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทครับก็ถือว่าเป็นการทำกำไรที่สวยงามครับเพราะว่ากราฟเนี่ยเป็นไปตามที่เราคาดการณ์เลยนะครับและตรงนี้ครับทุกคนก็สามารถทำกำไรกันได้ ยกตี้เลยครับก็เรียกว่ายกไลฟ์เลยนะครับตรงนี้win กันมาสวยๆครับเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ถัดไปกันครับในออเดอร์ที่ สอง นี้ค่อนข้างพิเศษเล็กน้อยนะครับตรงนี้เราก็จะเตรียมใส่ all in มาเหมือนเดิมนะแต่ทุกคนเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยกราฟนะครับผมผมไม่ได้เข้าออเดอร์ในแท่งก่อนหน้าที่มันเป็นสีเขียวครับแต่ผมเนี่ยได้ทำการรอราคานะครับให้กราฟในแท่งนี้เนี่ยเป็นสีเขียวแทนแล้วค่อยเข้าออเดอร์นะเนื่องจากว่าตรงนี้นะครับในแท่งก่อนหน้านี้ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีราคาของไส้เทียนนะครับที่วิ่งขึ้นไปแหย่อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า และมีแรงเทขายกลับลงมาในวินาทีสุดท้ายครับทำให้ผมเนี่ยเริ่มแน่ใจว่าราคาณจุดนี้เนี่ยมีแรงเทขายอยู่จริงครับผมก็เลยคิดว่ายังไงซะในแท่งถัดไปก็ต้องมีการลงมาทำ low ใหม่ด้านล่างแน่นอนนะครับและ parabolic S A R อยู่ด้านบนครับทั้งหมดนี้อยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ครับแล้วก็ Elder เป็นสีแดงตรงนี้ก็สวยงามครับตรงตามสูตรเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าออเดอร์นี้จะเป็นยังไง และเรียบร้อยครับออเดอร์นี้บวกมาอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด บาทครับก็ตรงตามสูตรของเราเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนนะตรงนี้ก็ถือว่าเราทำกำไรได้ดีนะครับในฐานะการกด sell นะและตอนนี้ครับพอร์ตของผมก็วิ่งเข้า หกพันเก้าร้อย ที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปรอดูออเดอร์สุดท้ายกันครับ และนี่เป็นออเดอร์สุดท้ายนะครับที่ผม all in นะซึ่งหลังจากตรงนี้เนี่ยผมก็กลับมาเทรดที่ออเดอร์ละ สามพัน นะในออเดอร์นี้ครับผมบอกเลยว่าชัดเจนมากๆนะครับ parabolic S A R เพิ่งทำการเปลี่ยนเทรนลงมาด้านล่างนะครับเพิ่งวิ่งขึ้นมาเป็นจุดที่ สาม เองนะครับและแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยก็เป็นสีแดงนะครับแต่เจ้าตัว Elder เป็นสีเขียวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในออเดอร์นี้มีโอกาสครับที่กราฟจะวิ่งกลับขึ้นไปปิดเป็นสีเขียวค่อนข้างสูงเลยขอแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยปิดอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เป็นพอนะและกราฟก็ปิดอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า พอดีครับตรงนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่ามันจะเป็นยังไง และสุดยอดครับออเดอร์นี้บวกมาอยู่ที่ หกพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทครับทำให้ผมปิดงานครับ มีเงินในพอร์ตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับตรงนี้ก็ปั้นจากเงินเกือบ สองพัน นะครับมาเป็นหลักหมื่นได้นะครับลองเอามาฝากกันครับเพื่อนๆ ใครที่ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วทำกำไรได้เนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับผลการเทรดทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงการเทรดเพียงรอบเดียวของผมในรอบนี้นะครับแล้วก็ตลาดในรอบนี้เนี่ยมันอาจจะดีก็ได้ หรือตลาดในรอบหน้ามันอาจจะไม่ดีก็ได้เนี่ยอันนี้ผมไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้นะครับเพียงแต่ว่าผมมาลอง test ให้ดูนะครับว่าผมสามารถทำกำไรได้จริงนะอันนี้ก็อัดคลิปเอาไว้พอดีนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยและในคลิปหน้าเนี่ยเพื่อนๆอยากให้ผมเอาสคริปต์ไหนมา test นะครับหรืออยากจะให้ผมเอาเทคนิคไหนมาสอนนี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับอยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกัน คุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบ แล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า เอ็ม จี หรือ Master G ก็ได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย